สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องพอใจพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย เราก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ หกสิบเก้า ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด สี่สิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาททุกรายการนะคะ จัดส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด สี่สิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปิดคู่ที่ หกร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าหากชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพิมพ์เก้าชั้นนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ มีค่าปิดทองนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ห้านะคะ สมเด็จเนื้อผิวแตกรายงานะคะ ด้านหลังนะคะเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จห้าพระองค์นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่เก้านะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ องค์นี้นะคะเรียมมาแบบ สวยๆเลยนะคะ สามารถตั้งโชว์ตั้งบูชาได้เลยนะคะ <coughs> องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังคาถาชินบัญชรนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ จังหวัดระยอง องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกรายงานะคะ มีรอยโรยมวลสารนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเจียมนะคะ จังหวัดสุรินทร์ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เส้นได้นะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เกศทะลุซุ้มเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อคล้ายนะคะเนื้อชุบรักนะคะเนื้อผิวชุบรักมานะคะเป็นทองเหลืองนะคะ มีคราบรักปิดทองนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ <coughs> รายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็น หนุมานนะคะเป็นหนุมานยืนนะคะ ใต้ฐานจะมีตัวยันอักขระนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะเนื้อชุบรักนะคะปิดทององค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะทรงเตารีดนะคะองค์นี้นะคะปลายแหลมแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้ใส่กรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อกะไหล่ด้วยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะเป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะอันนี้น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะด้านใต้ฐานมี อุดกิ่งนะคะพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระอันนี้จะเป็นทรงนูนๆแบบนี้นะคะน้องก็ไม่ทราบชื่อพระเนาะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นพระปิดตานะคะองค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นพระ เหรียญจอบนะคะหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะกับท้าวเวสสุวรรณนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยกับท้าวเวสสุวรรณนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะเป็นล็อกเก็ตนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะคะกับ ด้านหลังเป็นสิงห์นะคะเป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะคะเป็นชุดล็อกเก็ตสองชิ้นแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายงานที่สามสิบสองนะคะเป็น เหมือนพวงกุญแจนะคะเป็นเจ้าพ่อกวนอูนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะเป็น พระอาจารย์พุทธจารย์โตนะคะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะเป็นพระ ล่วงนะคะรางปืนนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้นะคะเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะด้านหลังนะคะจะมีรอยแบบนี้นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะเป็นเหรียญโชคดีรวยรวยล้านล้านนะคะหลวงปู่ศิลานะคะองค์นี้นะคะเหรียญโชคดี ให้โชคดีนะคะเงินไหลนองทองไหลมานะคะให้ไว้เป็นที่ระลึกนะคะลงยาสีแดงสวยๆเลยองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญ อาแปะนะคะรุ่นหนึ่งนะคะรุ่นสร้างเซเว่นนะคะด้านหลังจะมีตาสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ <coughs> ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ที่ระลึกในการหล่อรูปเหมือนนะคะเหรียญนี้นะคะหลวงพ่อทวดหัวโตนะคะองค์นี้รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นเหรียญดวงนาคานะคะ หลวงปู่เวิร์นนะคะเหรียญดวงนาคาลงยาสีน้ำเงินนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะเป็นเหมือนสมเด็จปกโพนะคะ เป็นอันนี้จะเป็นพวก ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเนี่ยส่องให้ดูให้ชมนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าหากชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ